สวัสดีครับวันนี้พี่อำนาจจะพามาดูที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับผม ตั้งอยู่ติดกับตลาดวงศกรนะครับเป็นพื้นที่สีแดงที่2ไร่2งาน92ตารางวานะครับ เดี๋ยวพี่อำนาจก็จะพาไปดูกันเลยนะครับที่ดินแปลงนี้เหมาะ ทำธุรกิจหน้าร้านหรือว่า ทำคอนโด สูงได้23 เมตรนะครับหรือว่า8ชั้นนั่นเองนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ติดตลาดวงศกรติดทั้งถนนสุขาภิบาล 5 และก็ด้านหลังก็ติดถนนสายไหมด้วยนะครับเดี๋ยวพี่อำนาจจะพาไปดู หน้าแปลงกันนะครับผม ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนสุขาภิบาล 5 นะครับผมก็ กำลังมุ่งหน้าไปตลาดวงศกรนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็ เป็นแปลงสวยทำเลทองอีกหนึ่งแปลงนะครับผม นี่นะครับก็ตลาดวงศกรก็อยู่ด้านหน้าพี่อำนาจนะครับ นี่เลยนะครับผมก็ ถึงตลาดวงศกรแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนสุขาภิบาล 5 นะครับผม การเดินทางสะดวกนะครับผมถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเป็น ตลาดวงศกรนะครับผม นี่ครับผม ตรงนี้ก็คือตลาดวงศกรนะครับนี่ครับป้ายเขียนตลาดวงศกร ที่ดินก็จะถึงแล้วครับอยู่ด้านหน้าเรานี่เองครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะทำคอนโดนะครับผมสร้างตึกสูงได้8ชั้นนะครับ เนื้อที่2ไร่2งาน92ตารางวานะครับผม นี่ครับก็จะเป็นตลาดวงศกรด้านซ้ายมือเรานะครับผม ที่ดินก็ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับสุขาภิบาล 5นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะครับนี่เลยนะครับหน้ากว้าง ตามถนนนี้เดี๋ยวพี่อำนาจก็จะเลี้ยวเข้าแปลงที่ดินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินที่จะขายนะครับผม นี่ครับ นี่ครับแอเรียที่ดินถมแล้วนะครับผม เป็นพื้นที่สีแดงพ1นะครับ ถ้าผังสีใหม่ก็จะเป็นผังสีแดงพ3นะครับ แต่ต้องรอประกาศผังสีก่อนนะครับ ทีมนาฏก็วิ่งมา อันนี้อยู่ในที่ดินนะครับผมแอเรียในที่ดิน ทีมนาฏก็จะวิ่งออกมาทะลุ มันติดถนนสองฝั่งนะครับ ติดสุขาภิบาล5กับสายไหม นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนสายไหมนะครับ นี่เลยนะครับ ถนนสายไหมนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็ไปออกถนนลำลูกกาได้นะครับ ไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้นะครับผม นี่เลยนะครับผม นี่ครับ สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0645539789 นะครับผม หรือฝากกดติดตามช่อง YouTube นายหน้าพันล้านด้วยนะครับผม ส่วนแปลงหน้าก็ติดตามพี่อำนาจได้นะครับผม ส่วนแปลงนี้ก็บ๊ายบายครับ